สวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณปองครับ
วันนี้นะครับเราจะมาพูดคุยกันในเรื่องว่า personal statement ที่ดีเนี่ยเป็นอย่างไร แล้วก็วันนี้เนี่ยเราอยู่กับครูบุ้งนะครับ เป็นผู้เชี่ยวชาญที่ Krutoo Homeschool ของเราเกี่ยวกับเรื่องของการเขียน personal statement เพราะว่าที่
สวัสดีครับ
ที่บอกว่าเป็นผู้เชี่ยวชาญเนี่ยเพราะว่า personal statement ของเด็ก homeschool เราเนี่ยรวมถึงเด็กที่มาเรียนเป็นAPS World กับเราเนี่ย
ครับ
ก็ครูบุ้งเป็นคนช่วยอ่าน personal statement แล้วก็ช่วยแนะนำ personal statement เนี่ยของหลายคนมากๆนั้นครูบุ้งจะเจอ personal statement มาเยอะมาก แล้วก็รู้ได้ว่า personal statement ที่ดีที่จะทำให้เราเข้า top university ได้เนี่ยต้องมีลักษณะเป็นยังไงงั้นรบกวนครูบุ้งช่วยเล่าให้ฟังหน่อยได้ไหมครับว่า personal statement ที่ดีเนี่ยมันต้องประกอบไปด้วยอะไรหรือว่าเป็นยังไงบ้าง
ได้เลยครับขอบคุณคุณปองมากสำหรับคำแนะนำนะครับ ก็อยากจะให้เริ่มก่อนจากคำที่คำว่า personal statement มันก็คือเป็น statement ของตัวเราเอง เป็นสิ่งที่เราต้องขุดขึ้นมาจากภายในตัวเราครับว่าเรามีอะไรที่มหาลัยจะอ่านแล้วจะว้าวไปกับสิ่งที่เราเขียนออกมาครับ ก็คือมันคือเวลาเราสมัครมหาลัยใช่ไหมครับ เราก็ต้องลองคิดว่าคนที่จะมาอ่าน personal statement เราเนี่ยเป็นพวก admission tutor เนี่ยอย่างถ้าเราสมัครอยู่ top อะครับ อย่างที่อังกฤษก็จะสัดส่วนประมาณ 7-8แอปพลิเคชันต่อหนึ่งที่ที่เขาได้รับ ฉะนั้นเราต้องตอบตัวเองว่าทำไมมหาลัยจะเลือกแอปพลิเคชันของเรา มากกว่าที่ไปเลือกจากอีก7-8คนที่สมัครพร้อมกับเราอะครับเรื่องสำคัญมากมันต้องมีจุดเด่นเพียงพอที่ทำให้มหาลัยมองแล้วอ่านแล้วคิดว่าเฮ้ยเราอะน่าจะเป็นคนที่เป็น the right person ที่เขาจะเลือกเราไปเรียนฉะนั้นมันต้องมีความ personal สูงนะครับ บางทีเนี่ยผมอ่านของpersonal statement ของน้องๆหลายๆคนเนี่ย บางคนเขียนมาดีมาก ดีมากถ้าเป็น summary ดีมากถ้าเหมือนกับว่าเราอ่านหนังสือมา10เล่มแล้วก็ summarize มาปุ๊บ แต่ว่า admission tutor เขาไม่ต้องการ summary ครับเขาไม่ต้องการบทย่อบทสรุป
เข้าใจละผมว่าผมนึกออกละเพราะว่าบางทีเราเจอเคสที่เด็กเขียน personal statement เนี่ยอ่านหนังสือมาเยอะ
ครับ
ทำกิจกรรมมาเยอะ แต่เวลาเล่าเนี่ยเหมือนเล่าว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น หรือ story ในหนังสือเล่มนั้นอะพูดถึงอะไร
ใช่ครับ
ซึ่งเขียนละเอียดมากเขียนดีมาก แต่มันไม่ได้พูดเลยว่าอ้าวแล้วตัวคุณเองเนี่ยเหมือนได้เรียนรู้อะไรได้ทำอะไรหรือว่ามันเกี่ยวกับตัวคุณยังไง
ใช่
นั่นคือความหมายที่คุณปุ้งพูดถูกไหม
ใช่ครับ
ก็คือมันไม่ personal
ใช่ครับ อย่างถ้ายกตัวอย่างง่ายๆก็คืออย่างสมมติว่าถ้าเรามีน้องๆที่อยากเรียน economics ใช่ไหมครับ แล้วก็น้องๆก็อาจสนใจเรื่องอ่ะ economic crisis อย่างเรื่องปี 2008 อย่างเรื่องปีต้มยำกุ้งปี 1997 บางคนก็จะไปอ่านมาใช่ไหมครับ แล้วก็จะไปสรุปมาเขียนใน personal statement แต่ผมต้องถามว่าคนที่จะมาอ่าน personal statement เนี่ยก็คือเป็น admission tutor ของมหาลัย ยิ่งที่เราสมัครพวก LSE UCL เนี่ย เขารู้หมดแล้ว
อืม
ใช่ไหมครับเขาเป็น professor ที่ LSE เป็น professor ที่ UCL ที่ Cambridge เลยก็แล้วแต่เนี่ย พวก ไอ้ economic crisis เนี่ยเขารู้ทุกอย่างหมดแล้ว
แล้วเราจะมานั่งเล่าให้เขาฟังทำไมเขาอยากรู้มากกว่าใช่ไหมครับว่าเราได้อ่านเรื่องนี้แล้วเนี่ยแล้วมันเกิดอะไรขึ้นเช่น
ใช่ ใช่ครับ
เราอ่านเรื่องนี้เราสงสัยอะไรเราจึงไปอ่านอะไรต่อเราลงมือทำอะไรต่อเพราะสุดท้ายเนี่ยเขาอยากเห็นว่าเราเนี่ยเหมาะกับคอร์สนี้จริงๆไหมเพราะฉะนั้นเบื้องต้นเนี่ย
ใช่ครับ ใช่ครับ
เราต้องแสดงได้ว่าเรามีความสนใจกับคอร์สเนี้ยในแบบไหนถูกไหมครับอืม
ใช่ครับทำไมมันถึงเป็น personal
อ่า
อย่างเช่นเราอ่านโอเคอย่างนั้นถ้าเราสนใจเรื่องต้มยำกุ้ง crisis ปี 97ทำไมถึงเกิดขึ้น อ่ะเราอ่านแล้วเรา take action อะไรต่อไปเราอาจจะอ่านแล้วเราอาจจะดูว่าโอเคหลังจากปี 1997 เป็นต้นมาเนี่ยทาง ประเทศไทยทาง บริษัทไทยต่างๆเนี่ยมีการรับมือกับ crisis นี้ยังไงไม่ให้มันเกิดขึ้นอีกหรือว่าเราอาจจะมี แนวคิดของเราเองเลยก็ได้ว่าเราจะทำยังไงไม่ให้crisis นี้เกิดขึ้นอีกอันนี้มันเป็นมันมีความ personal มากกว่าที่จะอ่านแล้วสรุป แล้วก็เขียนลงไป
อ่า เพราะฉะนั้นการแสดงความคิดเห็นของตัวเอง
ใช่ครับ
ว่าตัวเองเห็นอย่างไรกับเรื่องที่ตัวเองได้อ่านได้เรียนรู้มาก็เป็นเรื่องสำคัญ
ใช่ครับ ใช่ครับ
อ่าโอเคครับคราวนี้ผมเคยได้ยินแบบคำถามแบบนี้นะครับคุณบุ้งว่าคือบางคนก็บอกว่าอย่างบาง
ครับ
career เนี่ยเขาหา work experience หา internship ได้ยากโอกาสไป summer school เนี่ยก็อาจจะมีไม่ได้เยอะมากเมื่อเทียบกับคนอื่นเขาจึงทำได้แค่ให้อ่านหนังสือหรือว่าทำ
ครับ
research อะไรเงี้ยแบบเนี้ยเอาจริงๆเขาจะเสียเปรียบในการเขียน personal statement ไหมครับเมื่อเทียบกับคนอื่นที่อาจจะมีโอกาสในชีวิตมากกว่าที่หา internship หรือหาอะไรต่างๆได้เยอะกว่านะครับ
อันนี้เป็นสิ่งที่เมื่อกี้กำลังจะ ถามครูปองเลยครับอาจจะอยากจะ raise ประเด็นขึ้นมาเหมือนกันก็คืออย่างที่เราพูดไปเมื่อกี้ครับว่ามันไม่ใช่แค่อ่านแล้วสรุป มันต้อง อ่านแล้วตกผลึก แล้วก็ค่อยมาเขียนลงไปฉะนั้นมันเป็นอะไรที่ไม่ใช่ว่าถ้าเราจะเขียน
อ่า
personal statement เดือนหน้าแล้วอ่านอาทิตย์นี้จบแล้วเขียนได้เลยไม่ใช่นะครับ
ครับ
มันต้องใช้เวลาครับมันต้องใช้เวลาในการตกผลึก ศึกษาเพิ่มเติม แบบเรา take เราเอาเรา absorb information เข้าไปเนี่ยแล้วมันไม่ใช่ว่าแค่เราแบบ ยังไงอะคายออกมา
อืม
ขออนุญาตใช้คำก็คือมันต้องแบบมันต้องตกผลึกมันต้อง synthesize เข้ามาก่อน ในความเข้าใจของเราว่ามันคืออะไรฉะนั้นมันใช้เวลาครับคุณปอ ผมว่า admission tutor เขาน่าจะดูออกนะว่าใครแค่อ่านมาหนึ่งอาทิตย์แล้วเขียนเลยหรือว่าใครที่อ่านแล้วมานั่ง ตกผลึกนั่งคิดต่อแล้วค่อยมาเขียนเนี่ยผมว่ามันสามารถอ่านออกได้
อืม
ฉะนั้นผมก็เลยคิดว่าเข้าใจว่าโอเคถ้าเราแบบสมมุติว่าเราอยากจะเป็น อยากจะเรียนแบบสาขายากๆอย่าง econometric อย่างอยากจะทำพวกfinancial model ใหญ่ๆเนี่ยมันฝึกงานค่อนข้างยาก แต่ผมคิดว่าถ้าเรามีเวลาอย่างถ้าเราเริ่มตั้งแต่ year 9 year 10ใช่ไหมครับถ้าเราสนใจด้าน finance ตั้งแต่ year 9 year 10อย่างเงี้ยแล้วบางคนก็มีที่รู้ว่าตัวเองสนใจอะไร ตั้งแต่ ยังไม่ทำ A level เลยด้วยซ้ำ ฉะนั้นเนี่ยถ้าน้องๆที่สนใจมานานแล้วเนี่ยเขาก็จะ มีความ อยากรู้ว่าครับใฝ่รู้ใฝ่หาอ่านหนังสือมาเพิ่มมาอะไรมาเพิ่มเนี่ยศึกษามาระยะหนึ่งเนี่ย มัน คือผมว่า มันเป็นการโชว์ skill เลยว่าเฮ้ยโอเคเราตั้งใจจริงเราศึกษาเรามีความ มุ่งมั่น แล้วถ้าเราอ่านหนังสือไประดับหนึ่งอะเราต้องอยากดูเพิ่มอีกแล้ว
อืม
ผมว่ายังไงครับโอกาสมันมีอยู่มากมายมันแค่ต้องออกไปแล้วก็คว้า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 มาฉะนั้น เข้าใจว่าบางอย่างเนี่ย มันหาโอกาสฝึกงานยากจริงๆแต่ว่า ยากเกินพยายามไหมผมว่าถ้าเป็นคนที่ต้องการจริงๆแล้วเราอ่านเรื่อง financial crisis มาเราอาจจะถ้าเรียนกับทางที่เราก็คือมีติวเตอร์หลายๆท่านที่มีความรู้อย่างเงี้ยเขาก็อาจต้องดูเขาก็อาจจะรู้คนในวงการธุรกิจหรืออะไรที่เราสามารถอาจจะขอไป refer ไปขอคุยด้วยหน่อยขอสัมภาษณ์ขออะไรอย่างเงี้ยครับ มัน ผมว่ามันไม่มีคำว่าเสียโอกาสนะครับมันมีคำว่าเราจะคว้าโอกาสมาได้ไหมมากกว่า
อ่า ถูกครับนั่น keyword ที่ครูบุ้งพูดเมื่อกี้เลยก็คือเนี่ยจริงๆเนี่ยอย่างแรกเนี่ยเราต้องทำเนิ่นๆ
ใช่ครับ
ถ้าเราเหลือเวลาน้อยเนี่ยเราอาจจะมี excuse ได้ว่าเนี่ยเราเลยไม่มีโอกาสไปทำนู่นทำนี่
ใช่ครับ
แต่ถ้าเวลามันเยอะพออย่างที่ครูบุ้งว่าเนี่ยในวันแรกๆที่เราเริ่มลงมือทำเนี่ยอาจจะ4-5 ปีก่อนสมัคร University เนี่ยเราอาจจะทำได้แค่อ่านหนังสือเราอาจจะทำได้แค่ research แต่พอเราเริ่มรู้อะไรมากขึ้นเนี่ยมันจะเปิดโอกาสให้เราได้เจอคนใหม่ๆรู้จักคนเพิ่มขึ้นสุดท้ายเราอาจจะได้โอกาสตรงนั้นแหละในการที่แบบได้ไปสัมภาษณ์บางคนได้ไปทำ
ใช่
internship ได้ไปฝึกงานได้ไป summer school หรืออะไรก็ตาม
ใช่ครับ
และเป็นเราเองนั่นแหละที่สร้างโอกาสนั้นขึ้นมาเพียงแต่ว่าเราเริ่มทำมันเนิ่นๆไม่ใช่แค่ว่าเหลือเวลานิดเดียวเราค่อยมาเริ่มทำเพราะนั้นสุดท้ายมันก็จะไม่มี
ใช่เลยครับ
excuse ถูกไหมครับว่าแบบเฮ้ยเราไม่มีโอกาสแต่จริงๆแล้วเนี่ยต้องถามมากกว่าว่าเราได้สร้างโอกาสนั้นนะในเวลาที่เหมาะสมหรือเปล่า
ใช่เลยครับคุณปอง
น่าจะเป็นอย่างนั้นมากกว่า โอเคคุณบุ้งมีคำแนะนำอะไรเพิ่มเติมสำหรับเด็กๆที่อยากจะเริ่มเขียน personal statement ไหมครับว่าสำหรับ draft แรกของเขาเนี่ย เขาจะเริ่มยังไงดีเพราะว่าเท่าที่ผมฟังเด็กๆเขาบ่นๆกันมาเนี่ย draft แรกนี่มันจะยากที่สุดละเหมือนเขาไม่เคยเขียนมาก่อนเลยบุ้งมีคำแนะนำไหมครับเราจะเริ่ม draft แรกกันยังไงดี
ผมว่า draft แรกนี่ครับยังไงก็ตามหลายๆคนจะคิดว่าเวลาเราเขียนอะไรขึ้นมาเนี่ย draft แรกมันต้องเป็น draft ที่ปรับนิดนึงเสร็จไม่ใช่เลยนะครับคือ draft แรกเนี่ยเป็นการ ทดลองเป็นการ brainstorm เลยงั้น draft แรกเนี่ยคิดอะไรได้เขียนไปเลย ปกติเวลาเราเขียนเราจะกลัวว่าเขียนผิดหรือเปล่าเขียนถูกไหมควรจะใส่ไหมไม่ควรจะใส่ไหมคือ draft แรกเนี่ยไม่ใช่เวลาที่ต้องมานั่งคิดพวกนี้มีอะไรเขียนไปให้หมดเลยครับ draft แรกเนี่ยจะยาว4-5หน้าก็ให้มันยาวไป ดีกว่าที่เราไม่มีไอเดียอะไรมาเขียน
อืม
คือ draft แรกเราอย่าไป ปิดกั้นตัวเองอย่าไปผูกมัดว่าเอ้ยมันต้องเป็นแนวนี้แนวนี้เราเขียนมาให้หมดนะครับแล้วเรา ค่อยมานั่งอ่านอีกทีหนึ่งแล้วเราค่อยมาดูว่าโอเคอะไรที่เราคิดว่ามันเป็นจุดเด่นของเรา อะไรที่เราคิดว่ามันเป็นจุดที่เราสามารถเอาความสามารถความรู้ของเราเนี่ยไปขายได้ เพราะจริงๆแล้วก็คือ personal statement เนี่ยมันก็คือใบโฆษณาของเราอะครับ
อืมครับ
ใช่ไหมครับก็คือเพราะว่า admission tutor เนี่ยเขาไม่ได้เจอเรา เขาอาจจะไม่เคยเจอเราเลยก็ได้ แต่เขาต้องรู้จักเราผ่านไอ้ essay หนึ่งอันที่เราเขียนเนี่ยฉะนั้นมันก็คือการที่เราจะ advertise skill advertise knowledge advertise สำคัญเลยก็คือ passion ของเรา เราต้อง ขาย passion ของเราให้ได้ ฉะนั้นเราเขียนมาก่อน มีคิดอะไรออกมาได้เขียนมาเลย เราอาจจะคิดว่ามันไม่ relevant มันไม่เกี่ยว แต่ก็ เขียนลงไปก่อนครับ แล้วเราค่อยมานั่งดูกัน ก็คือเราdraft แรกในการ brainstorm draft แรกคือการ experiment draft แรกคือการ ทดลองอะไรใหม่ๆ อย่าไปกลัว อย่าไปคิดว่าไม่มีอะไรเขียนความจริงเขียนมาให้หมดเลยครับ ประสบการณ์ทั้งหมดที่เคยทำเรื่องที่เคยเรียนมา activity ที่เคยทำไม่ว่าจะเป็นกีฬาดนตรีอะไรก็ตามเนี่ย เพราะว่ามันก็มีทางที่เราจะสามารถเอามาให้เกี่ยวข้องกับสิ่งที่เรา ชอบได้ ก็หลักๆก็คือพวก transferable skill ครับคุณปอ
ครับ อืม
อย่างโอเคอย่าง มีน้องคนหนึ่งอยากจะเรียนหมอใช่ไหมครับ ก็ แล้วเขาบอกว่าโอเค เราจะเอา activity ที่เราเคยทำมาเนี่ย เขียนลงไปยังไง ถ้ามันไม่เกี่ยวกับหมอเลย อย่างเช่นโอเค การ เล่นเปียโนหรือว่าการเล่นไอซ์สเกต ผมบอกไม่เกี่ยวตรงไหนโคตรเกี่ยวเลย ใช่ไหมครับ อย่างโอเค เราเป็นหมอเราต้องทำอะไร เราเป็นหมอเราต้องอ่านหนังสือเป็นแบบสิบสิบเล่มพวกกายวิภาคพวก anatomy พวกแบบพวกยังไงพวกdiagnosis ต่างๆ ใช่ไหมครับ แล้วการเล่นเปียโนเราต้องอ่านโน้ตเราต้อง ฝึกหามรุ่งหามค่ำเราต้อง อย่างเขาบอกว่าอยากจะเป็น surgeon เนี่ย ก็ต้องมีมือที่นิ่งมากใช่ไหมครับ แล้วคนเล่นเปียโนจะมี
อืม
มือที่ค่อนข้างที่จะ เขาเรียกว่าอะไรครับเที่ยงตรงและแม่นยำในการกดโน้ตต่างๆใช่ไหมครับ
ครับ
ผมก็บอกว่าเฮ้ยมันเกี่ยวกันมากมันมี skill มันมี transferable skill ที่อยู่ได้มารับมาจากการเล่นเปียโนเนี่ยซึ่งมัน เอาไปใช้กับการเป็นแพทย์ได้
อืม
อย่างเงี้ยครับเป็นอะไรที่น้องๆอาจจะ ยังไม่ได้คิดเรื่องอะไรขนาดนั้น ก็เลยต้องเขียนลงมาก่อนแล้วเดี๋ยวเราค่อยหาทางเชื่อมโยง
โอเค อันนี้เห็นด้วยมากๆครับ เพราะฉะนั้นโดยสรุปสำหรับคลิปนี้นะครับสำหรับเรื่องนี้นะครับ ก็คือสำหรับ draft แรกเนี่ยก็คือเขียนออกมาก่อนเลย และเดี๋ยวเราจะมาปรับแต่งจากอะไรค่อยว่ากัน
ใช่ครับ
แต่เพื่อให้สุดท้ายเราสามารถเขียน
ใช่ครับ
draft แรกออกมาได้เนี่ย เราก็ต้องเก็บโปรไฟล์เก็บประสบการณ์ ค้นคว้าแล้วก็หาตัวเองเนี่ยมาเป็นระยะเวลาที่นานระดับหนึ่ง ไม่ใช่เหลือเวลาแค่ไม่กี่เดือนแล้วค่อยเพิ่งมาเริ่มทำนะครับเพราะฉะนั้นโดยสรุปก็คือ
โอ้ใช่เลยครับ
draft แรกไม่ต้องกลัวครับ เขียนได้ก็คือเขียนเลย
ใช่ครับ
แต่ขอให้เราเนี่ยเริ่มเตรียมตัวเนิ่นๆเพราะฉะนั้นใครที่ฟังคลิปอยู่วันนี้เนี่ยถ้ารู้สึกว่าตัวเองยังอยู่เยียเล็กๆนะครับเยีย9เยีย10เนี่ย อย่าชะล่าใจนะครับ อย่ารอจนเราเยีย12 13 แล้วค่อยเริ่มลงมือเก็บโปรไฟล์นะครับ
ใช่
เราเริ่มทำรายได้เนี่ยก็ทำตั้งแต่วันนี้เลยนะครับ
ใช่ครับ
ก็ประมาณนี้สำหรับเรื่อง personal statement นะครับในวันนี้ต้องขอบคุณครูบุ้งมากๆนะครับผมที่มาให้รายละเอียดดีๆตรงนี้นะครับ แล้วก็สำหรับใครที่สนใจเนี่ยที่ครูตู่เรามีคอร์ส personal statement ด้วยนะครับ แล้วก็ครูบุ้งก็เป็นหนึ่งในครูที่สอนคอร์สนี้ด้วยนะครับใครอยากจะมาเริ่มลงมือทำ
ครับ
personal statement เนี่ยก็สามารถติดต่อเข้ามาที่ทีมงานของเรา แล้วก็เพื่อที่จะนัดหมายพูดคุย แล้วก็ลงเรียนกับครูบุ้งเพิ่มเติมได้เลยนะครับ
ครับ
ก็ขอบคุณครูบุ้งมากๆเลยครับ
ขอบคุณคุณปอมากคร
ขอบคุณคัรับ
บ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ